สวัสดีค่ะ วันนี้มีอินทผลัมกรอบอร่อยสดๆจากต้นนะคะ กรอบหวาน อิสระ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งในในลูกแล้วค่ะ
กินแล้วจิตต่อเด้ยำกบกบกบตอนแรกผมก็มัก
กรอบ
กินแล้วหยุดบ่เปลี่ยน
อืม
ลูกแล้วค่ะ ช่องท้องนะคะอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็ต้อง เป็นผลไม้ทานได้ ปลอดภัยนะคะ แต่เราก็ต้อง ทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เงาะแล้วก็อินทผลัม
เก่งเนาะครูได้นี่
ใช่ ทางไปบ้านบง ตัดเลย กรอบจริงๆเขาบอกว่าอินทผลัมนี่จะมีฤทธิ์ต้านอนุมูล ตัดเลย กรอบจริงๆเขาบอกว่าอินทผลัมนี่จะมีฤทธิ์ต้านอนุมูล เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย สวัสดีค่ะ วันนี้มีอินทผลัมกรอบอร่อยสดๆจากต้นนะคะ พี่ลองเอาไปกินด้วยเดี๋ยว
ไม่ไม่ครับผมซื้ออีกแล้วสาม ซื้อไปให้ผู้เฒ่าเขากิน
โอ้ซื้อเมื่อนั้น
กินน้อยแรกคือบอกให้
จากไร่บุญไทย
ไล่เด็กอะ
ไร่แม่บุญไทย
ไล่แม่บุญไทย
ค่ะเพื่อนครูเขาปลูกที่สวนนะคะ มีทั้งเงาะ
กินแล้วจิตต่อเด้ยำกบกบกบตอนแรกผมก็มัก
กรอบ
กินแล้วหยุดบ่เปลี่ยน
อืม
ปลอดภัยนะคะ แต่เราก็ต้อง ทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เงาะแล้วก็อินทผลัม
เก่งเนาะผู้ใด
ใช่ ทางไปบ้านบงช่องทองนะคะอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็ต้อง เป็นผลไม้ทานได้ สวัสดีค่ะ วันนี้มีอินทผลัมกรอบอร่อยสดๆจากต้นนะคะ ปลอดภัยนะคะ แต่เราก็ต้อง ทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ปลอดภัยนะคะ แต่เราก็ต้อง ทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ อันนี้ไม่ฝาดนะคะแต่หวานกรอบ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม จากไร่บุญไทย
ไล่เด็กอะ
ไร่แม่บุญไทย
ไล่แม่บุญไทย
ค่ะเพื่อนครูเขาปลูกที่สวนนะคะ มีทั้งเงาะ เงาะแล้วก็อินทผลัม
เก่งเนาะผู้ใด
ใช่ ทางไปบ้านบง เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย ผ่านไปแล้วสามเม็ด เม็ดนี้เม็ดที่สี่ อิสระ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งใน ใน อันนี้ไม่ฝาดนะคะแต่หวานกรอบ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ผ่านไปแล้วสามเม็ด เม็ดนี้เม็ดที่สี่ เงาะแล้วก็อินทผลัม
เก่งเนาะผู้ใด
ใช่ ทางไปบ้านบง เงาะแล้วก็อินทผลัม
เก่งเนาะผู้ใด
ใช่ ทางไปบ้านบง เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย จากไร่บุญไทย
ไล่เด็กอะ
ไร่แม่บุญไทย
ไล่แม่บุญไทย
ค่ะเพื่อนครูเขาปลูกที่สวนนะคะ มีทั้งเงาะ อันนี้ไม่ฝาดนะคะแต่หวานกรอบ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม สวัสดีค่ะ วันนี้มีอินทผลัมกรอบอร่อยสดๆจากต้นนะคะ อันนี้ไม่ฝาดนะคะแต่หวานกรอบ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ลูกที่ห้า ลูกแล้วค่ะ อืม ลูกที่ห้า ชมคลิปครูวรรณไทยจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตัดเลย กรอบจริงๆเขาบอกว่าอินทผลัมนี่เนี่ยจะมีฤทธิ์ต้านอนุมูล ผ่านไปแล้วสามเม็ด เม็ดนี้เม็ดที่สี่ เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย เงาะแล้วก็อินทผลัม
เก่งเนาะครูได้นี่
ใช่ ทางไปบ้านบง พี่ลองเอาไปกินด้วยเดี๋ยว
ไม่ไม่ครับผมซื้ออีกแล้วสาม
อ๋อซื้อเมื่อนั้น
ซื้อไปเพื่อผู้เฒ่ากิน
กินน้อยแรงคือบอกให้นะ
จากไร่บุญไทย
ไล่เด็กอะ
ไร่แม่บุญไทย
ไล่แม่บุญไทย
ค่ะเพื่อนครูเขาปลูกที่สวนนะคะ มีทั้งเงาะ ลูกที่ห้า ลูกที่ห้า เงาะแล้วก็อินทผลัม
เก่งเนาะปูได้
ใช่ ทางไปบ้านบง
กินแล้วจิตต่อเด้ยำกบกบกบตอนแรกผมก็มัก
กรอบ
กินแล้วยุดบ่เปลี่ยน
อืม
เงาะแล้วก็อินทผลัม
เก่งเนาะปูได้
ใช่